ที่จริงธรรมะเราของพวกเราเนี่ยนะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย อ่ะ มันเป็นธรรมชาติ หาดูดีๆมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆเราจะสร้างความสมดุลให้ตัวเองได้ยังไง เหมือนมึงไม่รักเขามึงก็ไม่อกหักมึงเชื่อกูไหม มึงก็ไปโทษคนอื่น จริงไหมที่มึงไปยุ่งกับเขาเอง นั่นแหละกรรมมึงสร้างเองทั้งนั้นแหละอย่างเงี้ย นะ ทีนี้พอ เนี่ยอยู่กับแม่ สิบกว่าปีก็พออยู่ได้อยู่นะ ถ้าโตมาหน่อยอยู่ไม่ค่อยได้แล้วทีนี้ <laughs> ไม่ว่าหนุ่มว่าสาวแล้วจะเมาในวัยเขาเรียก เมาในวัยหนุ่มวัยสาวตอนเป็นเด็กเนี่ยเมาเล่น เห็นไหม พอกลางคนเนี่ยเมางาน ทำงาน แต่พอ เลยวัยงานแล้วแก่แล้วเมาความหลังทีนี้ <laughs> มีแต่เรื่องความหลังละทีนี้ไปข้างหน้าไม่ได้กลัวตายแล้วทีนี้ <laughs> ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตายฮะเห็นไหมเขาเรียกเมา กูนึกว่ากูพูดมาจบแล้วนะ <laughs> เมา แล้ว มีใครจะถามไหมมันต้องสนทนาธรรมนะฮะ ต้องมีคนถามคำว่าสนทนากัน ไม่ใช่สาธยายธรรมนะสนทนาธรรมหาเรื่องให้กูหน่อยได้ได้ได้ฮะ <coughs> กูจะไปรู้อ่ะมึงเป็นมึงยังไม่รู้เลยมึงยังมาถามกูได้ไง โอ้มึงก็ยังห่วงอยู่ดี <laughs> เพราะมึงมาห่วงอย่างนี้มึงเลยไม่ห่วงคนอื่นถ้ามึงไม่ห่วงอย่างนี้มึงก็จะห่วงคนอื่น นั่นแหละคือห่วง ห่วงในที่จริงเนี่ยคือบ่วง ในภาษาธรรมเรียกบ่วงเข้าใจไหมบ่วงใจคล้องใจมึงไว้ มึงก็จะทุกข์ มารที่แท้จริงคือคนที่เราห่วง คนที่เรารักไม่ใช่อย่างอื่นนะ คำว่ามารเนี่ย คนนี้แหละที่ทำให้เราหนักหน่วงที่เราถือไว้แบกไว้ ไม่ใช่เป็นมารแบบเป็นผีสางเทวดานะ มารที่แท้จริงคือสิ่งที่เรายึด สิ่งที่เราห่วงนะความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละห่วงมากเท่าไหร่รักมากเท่าไหร่ มึงก็จะทุกข์มากเท่านั้นหนักมากเท่านั้น เข้าใจไหมทำยังไงล่ะ ฮะ โอ้ยังไงมันก็ไม่อยู่กับมึง ถ้ามึงตายไปล่ะ เขาจะอยู่ยังไง มึงต้องคิดว่ามึงตายวันนี้ไม่มีมึงอ่ะเขาจะอยู่ได้ไหมอันนี้คือความสำคัญตนของมึง นะ คนเป็นอย่างนั้น จริงๆมีมึงเขาก็ไม่สนอยู่แล้วล่ะ นี่คือความ มึงอ่ะมีหน้าที่เป็นแม่มึงมีหน้าที่ใส่ปุ๋ยพรวนดินแต่งกิ่งแค่นั้นแหละ สิ่งที่เขาจะเป็นอ่ะ เขาจะเป็น ของเขาเอง เราก็ดูแล แค่นี้ ตัดใจสิฮะ วางก็คือตัดใจตัวเอง แต่มันยากนะถ้าไม่ฝึกฮะ แต่ไปตัดอย่างตัดอีนี้ไม่ได้นะ ผิดนะไปตัดข้างนอกต้องตัดข้างใน ไม่ใช่ว่าทิ้งมันนะต้องทิ้งที่ใจ ปากมึงก็ว่าทิ้งแต่ใจมึงไม่ทิ้งอ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลหรอกในใจอ่ะ มันทิ้งไม่ได้มันไม่ใช่วัตถุ เข้าใจไหม มันเป็นเรื่องของ อารมณ์ที่ยึดมั่นถือมั่น จำไว้ไม่มีทาง 1,000,000% เลยกูอะ พูดเลยไม่มีทาง นอกจากมึงจะตายตายในความหมายของกูคือไม่มีมึง นอกนั้นไม่มีทาง คำว่าอัตตามีอยู่เลยไม่มีทาง ฮะเพราะว่า ถ้ามีตัวก็เห็นแก่ตัวมึงเข้าใจไหม ถ้าไม่มีตัว ความเห็นแก่ตัวก็ไม่มี มึงไม่เป็นกลางหรอกคำว่าเป็นกลางที่แท้จริงมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่เป็นกลางถึงเข้าถึงมัชฌิมาจริงๆมึงเชื่อกูสินอกนั้นไม่มีทาง เป็นกลางแต่ปากฮะ จำไว้ความยุติธรรมจะไม่เกิดขึ้นกับปุถุชนเด็ดขาดเพราะมีตัวอยู่มันย่อมกลัวเพราะความกลัวเป็นอัตตามันก็ยังเอาตัวรอดมันเห็นแก่ตัวก็ต้องทำร้ายคนอื่น เอาตัวรอดกลัวไง ถ้าไม่มีตัวมันก็ไม่กลัวนั่นแหละท่านจึงเห็นว่าปุถุชนไม่มีทาง ยุติธรรม มันเป็นภาษาที่สละสลวยมากแต่ที่จริงทำได้ยากมาก คือยุติที่มึงไงทำเนี่ย เหมือนหลวงตาเคยพูดว่า ถ้ามึงอยากคบกับคนดีฮะ มึงจะไปคบกับเพื่อนคนไหนก็ได้เพื่อนกูดีไม่มีทาง เพราะคนเห็นแก่ตัวจริงไม่มีตัวอยู่ ไม่มีแล้ว แต่เขาดีแบบโลกโลก นะ แต่จะมาให้เขาดีกับมึงถ้ามึงอยากคบกับคนดีมึงต้องสร้างตัวเองนี่ให้เป็นคนดี คบกับตัวเองนั่นแหละถาวร แต่มันจะดีจริงหรือเปล่าล่ะตัวมึง ฮะ ถ้ามึงไม่มีศีลมีธรรม ยุติธรรมก็เหมือนกันจะไปหาความยุติธรรมข้างนอก มึงเชื่อไหมถ้าต่างคนต่างรักษาใจตัวเองรักษาตัวเอง สังคมจะน่าอยู่มาก แค่รักษาตัวเองก็เหมือนรักษาคนอื่นแหละเข้าใจไหม มีสติเนี่ยรู้สึกตัวอยู่เนี่ยไม่เบียดเบียนตัวเองก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น เชื่อสิเย็น ตอนนี้มีแต่อารมณ์พุ่งใส่กันเห็นไหมเพราะมันไม่รักษาความรู้สึกตัว ไม่รักษาตัวเอง มันก็ไปรักษาแต่คนอื่นอยากให้แต่คนอื่นดีมึงจะสร้างกฎหมาย มากี่ฉบับก็ตาม ไม่มีความหมายเพราะว่ากฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่คนรักษากฎหมายคนที่ใช้กฎหมายต่างหาก จริงไหม ไม่ได้เกี่ยวกันเลยกฎหมาย ถ้าคนขาดศีลขาดธรรมเนี่ยไม่มีทาง มึงจะสร้างกฎกติกาขึ้นมามากมายเท่าไหร่ก็ตามไม่มีทาง เพราะกิเลสมันเห็นแก่ตัวเห็นไหม ยิ่งอัตราสูงเท่าไหร่ความกลัวก็จะสูงมากเท่านั้นความกลัวตายก็จะเพิ่มมากเท่านั้นเขาย่อมเห็นแก่ตัวเห็นไหมเดี๋ยวนี้สังคมเรามึงคิดว่าน่าอยู่ไหมล่ะ มีแต่ความหวาดระแวงแม้แต่ขับรถไปไม่รู้จะโดนยิงเมื่อไหร่เพราะว่าอารมณ์คนร้อนเหลือเกินเข้าใจไหม มันเป็นท่าของอารมณ์อ่ะ ฮะแค่บีบแตรใส่กันมันยังยิงกัน <laughs> ฮะ เข้าใจไหมมันน่าอยู่ไงถ้าคนขาดศีลกันถ้าศีลธรรมไม่กลับมานะจำไว้โลกาจะวินาศโลกาก็คือคนนี่แหละโลกเนี่ยคนนี่นะ ฮะ ขาดแคลนที่สุดคือน้ำใจ แห้งแล้งเหลือเกิน เพราะไม่มีธรรมไง ใจมันเลยไม่มีน้ำเหมือนมะนาวไม่มีน้ำอ่ะใจไม่มีน้ำแห้งแล้งเหลือเกิน เป็นฟืนเป็นไฟ นะ เหมือนโควิดเนี่ยง่ายมาก จริงไหม ถ้าต่างคนต่างรักษาตัวเองจริงไหม ช่วยกัน เห็นไหมเป็นคนที่มีระเบียบกับตัวเอง นะ มีน้ำใจเนี่ยรับรองอะไรก็ทำยากนะ แต่นี่มันขาดเห็นแก่ตัวขาดน้ำใจ โลกเราเนี้ย เจริญขึ้นที่ว่าโลกเจริญขึ้นเจริญขึ้น กิเลสนั่นแหละเจริญขึ้น นะ มึงจะอยู่ในห้องแอร์สะดวกสบายกิเลสก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยใส่กิเลสเพราะฉะนั้น ต้องมีศีลธรรมถ้าไม่มีศีลธรรมกลับมานะ โอ้โหนะ มึงคิดดูเอาเองนะ ตอนนี้เด็กก็ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เด็กมันก็ไม่อยากเข้าวัดนะเมื่อก่อนโรงเรียนวัดจริงไหม เดี๋ยวนี้เด็กมันเข้าโน่นห้างเข้าเซเว่น ฮะ ใครละเดือดร้อน พ่อแม่เห็นไหมพาลูกเข้าห้าง ฮะ ก็มึงอะไรสอนเขาเอาไปโทษใครฮะ พาเด็กเข้าวัดเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้วัดเนี่ย วัยรุ่นไม่อยากเข้านะเพราะว่าถ้าเข้าวัดเนี่ยโอ้โห นะ เป็นคนที่ อะไรล่ะ เขาเรียกอะไรนะล้าหลังเห็นไหม มันเห็นธรรมะเห็นพระเจ้าพระสงฆ์เห็น ธรรมะเนี่ยเป็นของล้าหลังที่จริงธรรมะในทันสมัยมากไม่เคยล้าสมัยเลยธรรมะ อีกหมื่นปีแสนปีธรรมะก็ยังอยู่ ไม่เลือกกาลเวลา แต่คนเข้าไม่ถึงธรรมะทิ้งธรรมะสิคนนั้นแหละล้าหลัง คนมีธรรมะนี่ทันสมัยทุกข์ก็น้อยนะ คนมีธรรมะ นะ คนไม่มีธรรมะมันเดือดร้อนเห็นไหม มันล้าสมัย โดนกิเลสเผา ฮะ ยังไม่รู้สึกตัวอีก มึงจะเรียนสูงขนาดไหนเก่งขนาดไหนก็ไม่ทำให้มึงเป็นคนดีหรอก ความรู้เนี่ยไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีหรอก ถ้าไม่มีศีลธรรมจำไว้ ศีลต่างหากธรรมต่างหากที่ทำให้คน เป็นคนดี สังคมน่าอยู่ ร่มเย็นเป็นสุข นะ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยถึงไม่ล้าสมัยทันสมัยตลอดอากาลิโกโอปนยิโก ไม่เลือกกาลเวลาทันสมัยตลอด นะ มีแต่คนไม่มีธรรมะน่ะมันล้าสมัยตกยุค <laughs> เป็นทาสของอารมณ์ไงยังไม่รู้สึกตัวอีกวิ่งตามใจตัวเอง คิดว่ามันสุขอ่ะ นะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวจำไว้ เพราะฉะนั้นต้องฝึก ฝึกจิตฝึกใจ ฝึกขัดจิตขัดใจตัวเองนะมีเบรกนะ สตินี่แหละคือเบรก นะ เดี๋ยวนี้คนไม่มีเบรกไม่มีสติชนมั่วไปหมด นะ ลูกก็ไม่ฟังนะ เห็นไหม แม่ก็ไม่ฟังโกหกกันอยู่ผัวเมียก็โกหกกันเพราะไม่มีศีล มีแต่ความกลัวมีแต่ความหวาดระแวงแล้วจะอยู่กันยังไงอ่ะอยู่ในห้องแอร์มันก็ร้อนอ่ะนะแต่ใจมันร้อน ใจมันทุกข์ลูกก็ไม่รู้จักหน้าที่ นะ เรียนหนังสือก็ไม่เรียนนะยังไปชอบกันอยู่ไปจีบกันอยู่ ขนาดรองเท้ายังขอแม่อยู่ แล้วมันไปรักกันได้ยังไงไอ้ผู้หญิงก็ตาบอด ไอ้ผู้ชายก็ตาบอดหาตังค์ใช้ยังไม่ได้ไปรักกันซะแล้ว ไม่รู้จักหน้าที่ฮะ เห็นไหม แล้วมันไม่เดือดร้อนเลย มันจะไปรักมันได้ยังไงไอ้ที่คนที่ไปรักมันก็ยัง ขอตังค์พ่อแม่ใช้อยู่ เห็นไหม ไอ้ผู้หญิงเขาที่ไปรักไอ้นั่นก็ โง่บรมมาโง่ แล้วมันไปอยู่ด้วยกันได้จริงอ่ะ นั่นแหละมันหลงอารมณ์ กิเลส ตึงอยู่ในจิตใจมันไม่มีทางที่มันจะมีความสุขหรอก สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ให้สังคม เห็นไหม ยังไม่รู้สึกตัวอีก เพราะศีลธรรมไม่มีไงไม่มีสติไม่มีเบรกไม่ขัดใจตัวเอง ไม่ฝืนใจตัวเองไม่มีขันติเห็นไหมไม่มีศีลธรรมไม่มีขันติ ก็เลยไม่เกิดปัญญา ก็เลยหลง ว่ามันจะดีอย่างเงี้ยเสี่ยงมาก <laughs> ทุกวันนี้ก็เลยโอ้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่วไปหมด
หลวงตาคะ อนันตริกสมาธิคืออะไรคะหลวงตา
อ๋ออนันตริกสมาธิคือเป็นสมาธิตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปถึงเรียกอนันตริกสมาธิ อนันต์ก็แปลว่าสมาธิที่สมบูรณ์ เชื่อมเหมือนสายน้ำไม่ขาดสาย คือเป็นเองระดับ สมาธิของอนันตริกสมาธินี่เป็นจากอนาคามีพระอนาคามีไม่ต้องทำสมาธิแล้วนะ คือเป็นเองคือเป็นอนันตริกสมาธิ แต่ยังขาดปัญญาที่จะดับตัวเองไม่ได้แค่นั้น พระอรหันต์ก็เป็นอนันตริกสมาธิ นะ
โสดาบันนี่ยังทำขึ้นอยู่คะหลวงตา
พระโสดาบันไม่ใช่อนันต์แต่ว่า มันกระท่อนกระแท่นยังไม่เชื่อมมันถึงดับอารมณ์กามยังไม่ได้เวลาคะยังไม่ได้ เพราะว่าถ้าจะดับอารมณ์กามเนี่ยต้องมีสมาธิคืออนันตริกสมาธิต้องมีกำลังฌาน อารักขณูปนิชฌานเจริญฌานเจริญสติเข้าไป มันไม่ได้เป็น แบบคนพวกเราคิดนะ เป็นสมาธิจนวันตายนะเป็นอยู่ตลอดเวลาจนวันตายนะไม่ใช่ไปนั่งแล้วก็เป็นอยู่ตลอดเวลา ฮะ
ถ้าแบบนี้สมาธิก็บ่เกี่ยวกับนั่งกับอิหยัง
ไม่เลย เป็นอยู่ตลอด24 ชั่วโมงเลย จะบอกให้นอกจากหลับ ขนาดหลับนี่ยังเป็นนะ ยังมีสติรู้แม้แต่ฝันก็รู้ นั่นแหละอนันตาลิกาสมาธิ ฮะ
ตาคะแล้วการนั่งสมาธิการเจริญภาวนาในรูปแบบอย่างเนี้ย มันจะช่วยสั่งเสริมให้สติเรา
ไอ้นั่งเนี่ย เราชอบใช้ภาษาว่านั่งสมาธิ ที่จริงนั่งขัดสมาธิ เพื่อจะทำสมาธิยังไม่เป็นสมาธิหรอก ฮะ
แต่คนที่เป็นสมาธิบ่เกี่ยวกับว่าสินั่ง
ไม่เกี่ยวกันเลย สมาธิไม่ใช่นั่ง ต้องเข้าใจภาษาก่อน เดี๋ยวนี้เราใช้ภาษาที่ มั่วไปหมดเลยนั่งสมาธิอย่างเงี้ย ไม่ใช่นั่งขัดสมาธิเพื่อจะทำสมาธิ ยังไม่เป็นสมาธิหรอก ถ้ามึงเป็นสมาธิมึงไม่ต้องนั่ง มันทำทำไม สมาธินี่เป็นอยู่ตลอดถึงวันตายนะ ก็จะบอกให้ พระอรหันต์พระอนาคามีก็ตามเป็นจนวันตาย สมาธิเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาเป็นวันตายเป็นแม้กระทั่งกายเนี่ย กายก็เป็นด้วยจะบอกให้ รู้สึกตัวทั่วพร้อมจริงๆ ไม่มีเผลอสติเป็นอยู่ตลอดเวลาสมาธิเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งหลับตาเพื่อจะเข้าสมาธิไม่ใช่ อันนั้นยังโง่อยู่ ระดับอนันตลักษณ์อนันตสมาธิอนันตริกาสมาธินี่เป็นแต่อนามาคามีขึ้นไปคือสมบูรณ์มากคือเป็นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เข้าได้ออกคนที่ยังออกจากสมาธิเข้าสมาธิแสดงว่ายังไม่เป็น คนที่เป็นสมาธิจะรู้เลยว่าไม่ได้เข้าได้ออก เป็นอยู่จนถึงวันตายจนกายแตกเนี่ย จะบอกให้ เพราะนั้นพระอรหันต์พระอริยเจ้าระดับภาคามีถึงมีบุญมากเพราะมีกำลังมากกำลังของสมาธิของความสงบนี่เองจำไว้ ไปนั่งอยู่ไหนก็มีพลังงานแต่พวกคนธรรมดาไม่รู้จักหรอก แต่พวกเทวดาพวกพรหมพวกอะไรนี่ก็จะเห็น เพราะว่าไม่ได้เห็นเป็นแสงเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนเพราะท่านไม่มีตัวตนมองไม่เห็นหรอก มึงจะเข้าฌานระดับไหนก็ไม่เห็นพระอรหันต์หรอก ผมจะบอกให้ ไม่รู้จักหรอก มันขี้โม้เลย จำไว้ขนาดสมาบัติของพระเทวทัตนะ ยังไม่รู้จักพระโสดาบันเลย ถ้ารู้จักมันจะทำบาปได้ยังไงเข้าใจไหม คนละเรื่องเลย ไม่ใช่ไปเข้าฌานแล้วไปเห็นคนนั้นคนนี้บ้าบอคอแตก โอ้เพ่งใส่คนนั้นอย่างเงี้ยเพ่งกับศีลอย่างนั้นอย่างเงี้ยเพ่งข้างนอก กิเลสมันอยู่ข้างใน มันต้องเพ่งข้างในเป็นมรรคเพ่งข้างนอกเป็นสมุทัยสร้างกรรมแล้วน่ะมึงจะไปฆ่ากิเลสจากคนอื่นไงกิเลสอยู่ที่มึงที่ใจมึงอ่ะมันไม่ทาง เพราะฉะนั้นอ่ะพวกที่แม้แต่ พระอริยะ พระอรหันต์สุขวิปัสสโกก็มีกำลังฌาน มีกำลังของสมาธิศีลสมาธิปัญญาเต็มรอบมีเป็นมหาสติไม่มีเผลออย่าไปคิดว่าพระอรหันต์สุขวิปัสสโกเนี่ย นะจะไม่มีกำลังไม่ใช่ ไม่มีกำลังไงจิตท่านสงบอ่ะ ดับไปหมดแล้วเนี่ยมันย่อมมีศีลสมาธิปัญญาเต็มมันก็สงบเพราะถึงมีบุญเยอะ ก็กำลังเนี่ยจำไว้ คนไม่รู้ก็พูดมั่วไปอ่านแต่ตำราน่ะนะ ถ้าไม่มีกำลังฌานไม่มีพวกนี้ อ่ะ มันจะมีวิปัสสนาขึ้นได้ไงอ่ะ ถ้าไม่มีสมถะ ต้องมีแต่เป็นบาทฐานสมถะนิดหน่อยจำไว้เพราะสมถะเนี่ยมันรวมกับศีลด้วย เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญากับจิตถึงเป็นอันเดียวกันกับสติรวมกันเป็นหนึ่ง เป็นอยู่ตลอดเวลา ไปนั่งอยู่ไหนก็เป็นมันถึงมีคุณมากไงถ้าเจอนะถ้ามีนะพระอรหันต์เนี่ยนิมนต์ไปบ้านเนี่ยโอ้ไปนั่งบ้านเนี่ยเพราะเป็นสมาธิมีพลังงานแต่จะมีไหมล่ะในโลกใครกูก็ไม่เคยเป็นจริงไหม ใครก็ไม่เคยเป็นมันจะคิดว่าคนนั้นเป็นคนนี้เป็นคนที่คิดอย่างนั้นก็ไม่เคยเป็น นี่เจอสักองค์นี่คงดีอ่ะถือว่าเป็นแจ็คพอตเลย คนที่พูดธรรมะใจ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 เก่งๆไม่ใช่เป็นพระอรหันต์นะทำไม
ลักษณะของจิตที่เป็นสมาธินี่เป็นจั่งใด
ถ้าพูดถึงเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนาะ มันก็จะมีกำลังนะมันก็จะรู้สึกตัวอยู่แล้วมันก็จะมีกำลังในตัวอยู่ตลอดเวลานะรู้สึกตัวตลอดนะ เอาอย่างนี้ก็เลยเป็นปัจจัตตังอ่ะนะ หลวงปู่ชาเคยพูดว่าพูดเรื่องนกให้ปลาฟัง มันเลยมันเป็นปัจจัตตังอ่ะ ไม่มีใครพยากรณ์กันได้หรอกนอกจากพระพุทธเจ้าที่เป็นสัพพัญญู นอกนั้นมันไม่มีทาง ชี้โม้เลยไปตรวจอารมณ์คนนั้นคนนี้ ดูขี้ ไปตรวจอารมณ์กูสิ แหมพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเท่าไหร่จะไปตรวจอารมณ์คนอื่นสอบอารมณ์คนอื่นอยู่เลย ฮะ สอบอารมณ์ตัวเองดูสิ ฮะ เข้าใจไหม ฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าปัจจตังก็ใช้ไม่ได้ที่จะไปรู้อย่างนั้น คำว่ารู้แจ้งเนี่ย ในภาษาธรรมเนี่ยคำว่ารู้แจ้ง หลวงตายังอธิบายเลยว่ารู้แจ้งเนี่ยเหมือนมึงปวดท้องเงี้ย คนอื่นปวดท้องมึงก็รู้ว่ามันปวดท้องแต่ไม่แจ้ง ไม่รู้ปวดยังไงแต่ถ้ามึงปวดท้องเองอ่ะนั่นแหละคำว่ารู้แจ้งจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละปัจจตัง ถ้าไปรู้คนอื่นด้วยการคาดคะเนอย่างนั้น รู้ข้างนอกเนี่ยสงสัยทั้งนั้นแหละ เหมือนมึงไปนิมิตเนี่ยเกิดนิมิตขึ้นเนี่ยมึงไม่รู้แจ้งหรอกต้องมาตีความหมายอีกมันหมายความว่าอย่างไรเห็นไม่รู้แจ้งอย่างนั้น การรู้แจ้งคือไม่สงสัย เดี๋ยวนี้มันสงสัยทั้งนั้นไปรู้คนอื่นอ่ะ เหมือนนิมิตเกิดขึ้นกับไปตีความหมายอย่างนั้นอย่างเงี้ยผิดมั่งถูกมั่ง นั่นไม่แจ้งอันนั้นเขาไม่เรียกว่ารู้แจ้งเขารู้แจ้งไม่สงสัยคือเป็นเองรู้เองเหมือนเขาพูดว่าอวดอุตริอย่างเงี้ย อวดอุตริก็คือโกหก ถ้าเป็นพระโกหกก็พระอวดอุตริ ถ้าเป็นโยมโกหกก็โยมอวดอุตริ ทำไมถึงสิ้นจากความเป็นพระ ถ้าพระโกหกอวดอุตริ ก็เพราะมันไม่มีใจที่จะรองรับธรรมได้มันไม่มีฮิริโอตปะไม่มีศีลจริงไหม โยมก็เหมือนกันถ้ามันโกหกเนี่ยมันก็รับธรรมไม่ได้ สิ้นจากความเป็นคนขาดจากความเป็นคนเอาสิ มันก็รับธรรมะไม่ได้มึงอย่ามาพูดเลย ถ้าคนอย่างเงี้ยมันจะไปรับธรรมะได้ไงศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาของไม่ใช่คนขี้ขลาดตาขาวไงศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้ มีจิตใจอาถรรพ์ผู้มีศีลไงผู้มีศีลย่อมอาถรรพ์ไม่กลัวไงถึงไม่โกหก เพราะว่าศีลเนี่ยมันจะไม่กลัวเห็นไหมผู้มีศีลย่อมไม่กลัวย่อมอาถรรพ์ ไปอยู่ไหนก็ไม่กลัวเรามีศีลเนี่ยไปอยู่ในป่าก็ไม่กลัวเพราะเรามีศีล เอาดิไม่มีศีลมันจะกลัว ฮะ เพราะความกลัวเพราะมันไม่มีศีล มันจะมาพร้อมกัน <laughs> ตรงข้ามกัน จำไว้ จบเรื่องอนันตาลิกาสมาธิ มีคนอยากให้พูดเรื่องมรรคสิทธิฌาน เหมือนกัน คำว่ามรรคสิทธิฌาน เป็นฌานเกิดจากวิปัสสนาเนี่ย นะ จากสมาธิเนี่ย มี ก็เหมือน มันจะเป็นเองเป็นออโต้เองเวลาเกิดฉุกเฉินมามันจะรวมปึ๊บเข้าไปเลย นั่นแหละเขาเรียกมรรคสิทธิฌานมีกันคำว่าพระอรหันตะเนี่ยเป็นผู้สิ้นจากกิเลสเป็นผู้สงบจากกิเลสอารมณ์ทั้งปวงมันย่อมมีศีลสมาธิปัญญาอันบริบูรณ์นะ ย่อมมีพลังงาน นะ จำไว้ย่อมมีกำลังจิตกำลังใจเหนือมนุษย์เข้าใจไหมเป็นผู้เหนือโลกนั่นแหละ นะ ไม่อยู่ในการคาดคะเนคำนวณของทฤษฎีใดๆทั้งนั้น กูไม่ได้เป็นพระอรหันต์ <laughs> มาถามกูให้กูจนมุมไง กูไม่ได้เป็นพระอริยะนะ กูจะไปรู้ได้ยังไง กูก็เป็นพระธรรมดาองค์หนึ่ง นะ
แล้วทำไมพิษงูถึงทำอะไรหลวงตาไม่ได้คะ
ก็มันคงถือว่ากูเป็นเพื่อนมันไม่ปล่อยพิษมันกัดเฉยๆ <laughs> มันไว้ผมก็เพื่อนกูไง <laughs> ฮะ
จะมีแค่หลวงตาคนเดียวอะค่ะที่เป็นเพื่อน
มึงก็ลองดูก็ได้เนี่ยพิสูจน์
กลัวเขาไม่เป็นเพื่อนกับหนูค่ะ
เพราะความกลัวไงมึงเข้าใจไหมพองูกัดปุ๊บคิดว่างูกัดจะตายแล้วกลัวแล้วจะตายตั้งแต่ยังเห็นไหม ถ้ามึงไม่กลัวล่ะ โอ้โหมึงจะตายก่อนงูพิษงูด้วยซ้ำไปเพราะโดนงูกูว่าจะให้ตาหัวล้านมานั่งถามกูเงียบแบบนี้ <laughs> ไม่รู้ นะ อะไรก็ไม่แน่นอนเขาอาจจะไม่กลับก็ได้ จริงมึงกูดูแล้วมัน นะ ตั้งแต่วันอยู่ ปักธงชัยกับวันนี้ต่างกันมากมึงเชื่อที่เจริญขึ้นเยอะ ใช่ นอนน้อย <laughs> วันนี้ก็ได้เป็นวันสุดท้ายเนาะคืนสุดท้ายของ มา สนทนาธรรมที่รีสอร์ทสวนสวยน้ำใส ก็ โยมพีระดาโยมระดากูเรียกระดาก็แล้วกันยายระดา นะ ก็ เป็นคนที่มี จิตใจใฝ่ธรรมเนาะน้ำใจงาม งามทุกอย่างเลย โดยเฉพาะพี่อีทักกูชอบมันเหลือเกิน สงบเสงี่ยมมึงอย่าถอดชุดนี้นะ เนี่ยความงามของคนไม่ได้อยู่ที่กิริยา งามที่ใจมันใจมันงาม น้ำใจมันเยอะมาอย่างนี้ นะเป็นห่วงคนนั้นคนนี้ไหมคนมีน้ำใจนะ เป็นผู้ให้ นะผู้ให้ ย่อมเหนือกว่าผู้รับ ฉันใด ย่อมเป็นที่รักของสัตว์และเทวดาทั้งหลายแต่คนก็ไม่อยากทำเห็นไหม ทำง่ายๆการให้คนอื่นให้น้ำใจ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย37 นาที ก็นานกว่า35ว่าไง ชื่ออะไรนะ ไม่ไอ้ผู้โน้นข้างหลัง
สุเพ็ญ จำปาเทศค่ะ
อ๋อ
เป็นเพื่อนของแม่พีรดา
อ๋อ เขานับ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนยายพิรดาเนี่ยมีแต่คนมีน้ำใจ จริง เพราะยายพิรดาเนี่ย แกเป็นคนสวยนะ เป็นคนสวย เป็นคนสวยมาก นะ ใช่เพื่อนก็สวย ว่าอะไรไม่ไง อ๋อ น่ะแต่มาเยี่ยมเนาะ มาเป็นลูกเป็นหลาน เด้อ กระทำตาม ย่อมพิรดาเพิ่นย่อมระดาเพิ่น อยากให้มาก็มาโดยเฉพาะทักษิณา ผู้จัดการส่วนตัว <laughs> โอ้โหมันหอบกูไปบดกูหมอง เรื่องกรรม กรรม กรรมไม่มีทางที่ปฏิเสธได้ เราต้องยอมรับความจริง นะ ถ้าอยากได้ความจริงเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ แต่เราไม่ค่อยยอมรับสังคมทุกวันนี้ ห่างจากความจริง เนาะ คนที่พูดความจริงก็จะโดนรังเกียจมากขึ้นมากขึ้น รับไม่ได้ ชอบมีมารยาจริต ชอบโกหกตัวเองหลอกลวงตัวเอง นะ หลอกลวงตัวเองหลงตัวเองยังไม่พอนะ หลงสิ่งอื่นต่อไป นะ หลวงตาเขาพยายามบอกว่าให้รักตัวเอง ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะรักตัวเอง รักษาตัวเอง นะ เมตตาตัวเอง เอาตัวเองให้รอดพ้นจากอารมณ์ มีสติสัมปชัญญะ นะ ฝึกสติเจริญสติ นะ เป็นคนที่มีเบรก ใจที่มีเบรกนะย่อมไม่ชน นะ ย่อมเป็นผู้ปลอดภัยเป็นผู้ไม่ประมาท ย่อมเป็นผู้เจริญจำไว้ นะเป็นผู้ไม่ตกต่ำก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ สาธุเนาะ